โอเคสำหรับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเริ่มต้นมาเดี๋ยวผมก็จะทำการถอนยอด หกสิบสี่จุดห้า บาทตรงนี้ก่อนละกันนะครับโดยยอดตรงนี้นะครับก็สามารถถอนเข้า True Money Wallet ได้เลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวแอปนี้นะครับสำหรับผู้ใช้งานใหม่นะครับสามารถดาวน์โหลดติดตั้งแอปนะครับและรับเงินเริ่มต้นฟรีได้เช่นเดียวกันนะครับก็เอาเป็นว่ามาดูแล้วกันนะครับว่าแอปนี้เนี่ยจะมีวิธีการหาเงินหรือว่ามีวิธีการสะสมเพชรเพื่อถอนเป็นเงินเข้า True Money Wallet ยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับ โดยแอปพลิเคชันนี้นะครับก็มีชื่อว่า Foodie Tyler นะครับทุกคนจะเป็นแอปพลิเคชันที่รองรับระบบปฏิบัติการ Android นะครับก็สำหรับคนไหนที่สนใจนะครับที่จะมาลองเล่นแอปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะแนบลิงก์ในการดาวน์โหลดติดตั้งแอปจาก Google Play โดยตรงไว้ที่ใต้คลิปและก็ใต้คอมเมนต์ของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็หลังจากที่ทุกคนนะครับทำการดาวน์โหลดติดตั้งแอปเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เปิดเข้ามาในแอปนะทุกคนจะมาเจอหน้านี้แบบผมนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยกดเล่นได้เลยนะครับเดี๋ยวเริ่มต้นเนี่ยผมก็จะมาสอนผู้ใช้งานใหม่นะครับทำการรับเงินเริ่มต้นฟรียอด หนึ่งจุดศูนย์ห้า True Money Wallet กันก่อนเลยนะครับตรงนี้ก็ทำตามที่ทางแอปเขาแนะนำเลยนะครับซึ่งทางแอปเนี่ยเขาก็จะให้เราเนี่ยไปทำการถอนเงินเริ่มต้นก่อนนะครับมูลค่า หนึ่งจุดศูนย์ห้า บาทนะครับก็ให้เราเนี่ยทำการกดรับรางวัลนะครับจากนั้นก็ทำการกรอกเบอร์ wallet ของเราลงไปนะครับเพื่อใช้ในการรับเงินนะครับก็หลังจากที่กรอกเสร็จแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เขาก็บอกนะครับว่าไอยอดตรงนี้เนี่ยก็รอการชำระนะครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคน คราวนี้นะครับหลังจากที่เราถอนเงินเริ่มต้นไปแล้วนะครับก็จะมา สรุปเจ้าตัวแอปนี้ให้ฟังแล้วกันนะครับในเจ้าตัวแอปนี้นะครับผมมองว่าการที่เราจะมาเล่นเนี่ยบางทีการสะสมเพชรเพื่อแลกเป็น True Money Wallet นะครับหรือว่าการเล่นเกมต่างๆภายในแอปนะครับอาจจะได้เงินที่สามารถถอนเข้า True Money Wallet เลยเนี่ยอาจจะยากนะครับแล้วก็ยอดที่สามารถถอนได้เนี่ยก็ประมาณประมาณ เจ็ดถึงแปด บาทต่อวันนะแต่ผมมองว่ามันยากพอควรนะครับดังนั้นเจ้าตัวแอป Foodie Tyler เนี่ยครับก็เป็นอีกแอปหนึ่งนะครับที่สามารถ รับเงินเริ่มต้นฟรีได้แล้วกันนะผมก็แนะนำว่าแค่มารับเงินเริ่มต้นฟรีแล้วกันนะครับสำหรับคนไหนที่ยังไม่เคยมีแอปพลิเคชันนี้นะครับก็มารับเงินเริ่มต้น หนึ่งจุดศูนย์ห้า บาทฟรีแล้วก็ลบแอปทิ้งไปเลยก็ได้นะครับหรือว่าคนไหนจะลองเล่นนะครับเดี๋ยวผมก็จะอธิบายคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะครับว่ามันจะมีวิธีการเล่นมีวิธีการหาเพชรหาเหรียญอย่างไรบ้างนะครับก็เริ่มต้นเลยนะครับทุกคน ผมจะแบ่งเป็นสี่แบบนะก็คืออันที่หนึ่ง สอง อ่าสามแล้วก็สี่นะครับอันที่หนึ่งตรงนี้เป็นเพชรนะครับอันที่สองเป็นเหรียญนะครับอันที่สามเป็นการเล่นเกมแล้วก็อันที่สี่เป็นการเชิญเพื่อนนะครับในส่วนของเพชรตรงนี้นะครับเรากดจิ้มเข้าไปนะทุกคนเราจะเห็นได้ว่าอ่าถ้าเกิดผู้ใช้งานใหม่นะมันจะมีให้เราทำการเช็คอินตรงนี้สีเขียวๆนะครับเพื่อใช้ในการถอนเงินนะ พอเรากดเช็คอินไปแล้วเนี่ยครับเราจะเห็นว่า ไอยอดเงินที่เราสามารถถอนได้เนี่ยมันจะมียอด หนึ่งจุดศูนย์ห้า บาทนะครับทั้งหมด เจ็ด ยอดด้วยกันนะครับส่วน สามร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ สองพันหนึ่ง สามพัน เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าแอปพวกนี้เนี่ยมันก็ไม่สามารถจ่ายเงินในแบบเยอะๆให้กับเราได้นะครับดังนั้นไอ้ที่เราจะได้เนี่ยก็คือประมาณ เจ็ด บาทกว่าๆนะครับโดยหนึ่งร้อยเพชรนะครับจะมีค่าเท่ากับหนึ่งบาทด้วยกันนะครับโอเคประมาณนี้นะ แล้วก็ต่อมานะครับก็คือจะเป็นในส่วนของเหรียญทองตรงนี้นะครับเหรียญทองตรงนี้ก็เวลาที่เราเล่นเกมเนี่ยเวลามีเพชรมีอะไรลอยมาอย่างนี้นะครับเวลาที่เรากดไปแล้วเนี่ยกดรับเพชรกดอะไรเงี้ยบางทีเราก็จะได้เหรียญทองด้วยนะครับทุกคนโดยเหรียญทองตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับหนึ่งร้อยอ่าหนึ่งร้อยเหรียญทองนะครับจะมีค่าเท่ากับหนึ่งบาทเหมือนกับเพชรเลยนะครับอ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนที่สามนะครับก็มาจากการเล่นเกมนะเล่นเกมตรงนี้นะครับก็คือเวลาที่เราเล่นเกมผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะได้วงล้อในการสปินหรือว่าหมุนนะครับซึ่งวงล้อเนี่ยก็จะได้ในส่วนของเพชรหรือว่าเงินนะครับก็เลือกเอานะส่วนใหญ่มันจะได้มาเป็นเพชรนะครับส่วนน้อยจะได้เป็นเงินนะทุกคนที่มาสามารถถอนเข้า wallet ได้เลยนะครับการเล่นนะครับก็จับคู่กันสามชิ้นนะครับอย่างซูชินะครับการที่หนึ่ง สองแล้วก็หาซูชิชิ้นที่สามแบบนี้นะไปเรื่อยๆนะครับจนมันหมดนะครับก็ถึงจะได้สปินหรือว่าหมุนวงล้อนั่นเองนะครับแล้วก็ส่วนที่สี่นะครับ ก็คือส่วนตรงนี้คือการเชิญเพื่อนนะครับทุกคนก็การเชิญเพื่อนตรงนี้จะได้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า บาทต่อคนนะครับโดยเพื่อนที่เชิญเนี่ยจะต้องทำการดูโฆษณาประมาณ ยี่สิบ ครั้งภายในแอปนะครับเราถึงจะได้ หนึ่งจุดห้า บาทต่อเพื่อนหนึ่งคนนะครับดังนั้นการเชิญเพื่อนเนี่ยถ้าเกิดใครที่ไม่เชิญเพื่อนเนี่ยครับก็จะ ยากหน่อยละกันนะครับที่จะถอนเงินได้ดังนั้นแอปนี้ผมเลยมาสรุปคร่าวๆให้ฟังว่า เราควรที่ จะมาทำการถอนเงินเริ่มต้นแล้วก็อาจจะหยุดเล่นไปเลยนะครับส่วนใครจะลองเล่นดูก็ลองดูได้เลยนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะนำเงินตรงนี้ไปสร้างซอง wallet แจกให้กับเพื่อนในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ